โบหมดให้ตอนนี้ใช้นี่อยู่
เนี่ยเนี่ย
กูไม่ยอมเข้าใจปะเฮ้ยไม่จริงถ้าปีหนึ่งถ้าปีสี่ไม่จริง
อ้าวโอ้ยกูเสียใจ
เรียกมาแล้วก็ตีกันให้มันมีสาระหน่อยคลิปนี้โอ้ยแม่กับพี่บุ๊กจะโดนไอ้นี่เยอะทำไมไม่พูดอ่ะมาเราต้องทำงานนะมาทำไมมาไม่ทำแบบเนี้ย
เฮ้ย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 เกินไป
นี่พูดตบมุกไม่รู้เรื่อง
พอแล้วมึง หายใจไม่ทันแล้ว
มาม่าทำกับข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกัน
อันนี้ไปตามเฮียมาสิถ้าไม่โทรไปว่ามันคงเกลียดรายการนี้มากไม่บีป๊าป๊า บอกป๊าป๊าต้องมาถ่ายเช้านี้แล้วลูกเนี่ย รายการเริ่มแล้วเช้านี้อ่ะเร็วบาสแม่เรียกแล้วนะแม่พูดดีๆนะบาสบาสจะตื่นไหมมาถ่ายเช้านี้
เฮียเร็วๆช่วยโบด้วยเฮียเร็วๆงั้นโบไม่ได้ไป
จะบอกทริคของการใช้เงินให้ทุกคนฟังเพราะว่าบิวเคยสงสัยว่าแบบเฮ้ยคนใช้แบรนด์เนมอ่ะเขาทำอาชีพอะไรวะเฮ้ยคนขับรถเฟอร์รารี่เขาทำอาชีพอะไรวะเราอยากรู้วิธีการใช้เงินของเขาไงว่าทำยังไงทีนี้เราก็เลยมารู้ว่าเราต้องเก็บ 10% ของรายได้แล้วเขาบอกว่าก้อนเนี้ยเราต้องใช้นะต้องใช้เพราะว่าทำงานหนักเราต้องให้รางวัลตัวเองเว้ยก็คือรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าตอนแรกอะตอนเด็กๆอะเรากลัวบัตรเครดิตเพราะเราอะเห็นเพื่อนเห็นแม่เพื่อน
มันนี่บัตรเครดิต
เป็นหนี้บัตรเครดิตแล้วไม่มีเงินใช้หรือว่าแบบเวลาคนมาสมัครงานกับเราอ่ะเขาชอบบอกว่าเป็นหนี้บัตรเครดิตค่ะแบบเดือดร้อน เราก็เลยกลัวการเป็นการใช้บัตรเครดิตแต่จริงๆอ่ะถ้าเราใช้ให้เป็นอ่ะทุกอย่างอ่ะมันมีข้อดีเสมอเว้ยการใช้บัตรเครดิตดีกว่าใช้เงินสดถ้าเราจ่ายตรงนะถ้าเราจ่ายตรงนะหนึ่งสมมุติถ้าเราผ่อนก็เป็นเรื่องที่ดีเราจะได้เอาเงินมาหมุนไงแต่เราต้องผ่อนแบบ 0% ไงแต่ทิคของแจ้นะนี่ที่ของแจ้นะถ้าเราผ่อน 0% หลายๆอย่างมันทำให้เราเป็นหนี้เยอะแล้วเราจะแบบเข้าใจปะตัวแจ้เองจะรู้สึกว่าอุ้ยเป็นหนี้เยอะว่ะเราก็เลยรู้สึกว่าถนัดที่จะจ่ายไปเลยทีเดียวดีกว่าแต่ถ้าอันไหนที่แบบมันของใหญ่ๆแล้วผ่อน 0% ได้เจ๊ก็จะผ่อนคือต้องใช้ให้เป็นอะบัตรเครดิตมันจะดีกับเรามากเพราะว่าแบบเราต้องดูว่าเอ้ยถ้ากินอาหารอะบัตรเครดิตอะไรที่ร่วมกับร้านอาหารเยอะพวกแบบ
เออใช่
KTC อะไรเงี้ยก็จะร่วมเยอะเนาะแบบไปกิน
มึงเหมือนกันมีลูกค้าเลยนะเข้าได้นะคะบัตรเครดิต
ไม่มี ไม่มี
บัตรเครดิตเข้าได้ไม่ใช้เราใช้จริงๆไงอันไหนสิทธิพิเศษเยอะบอกได้เลยเดี๋ยวโปรโมทให้เลยแบบเพราะชอบใช้มากเลยตอนเนี้ยถ้าช้อปปิ้ง 15,000 ได้ gift card 1,000 บาทหมายว่าเอาไปใช้กับร้านที่ร่วมรายการได้ก็คือเหมือนเราได้เงินมา 1,000 ไม่ใช่อันนี้ของห้างก่อนมันมี600
ของบัตรเครดิตเหรอ
1,000แล้วมี500ป่ะแต่มันมีเขาเรียกว่าอะไรแจ้ก็ชอบไปช็อปตอนเช้าอีกเพราะว่า
คนไม่เยอะ
สิทธิ์มันจะไม่เยอะเพราะว่า
สิทธิ์มันยังไม่เต็ม
1,000 อ่ะมันจะหมดเร็วเสร็จปุ๊บถ้าเราใช้บัตร SCB ใช่ป่ะแล้วเราอ่ะช็อปรูดถึง 100,000 บาทอ่ะได้คืน 5,000 บาทโบถ้าเราใช้เนี่ย
วิสการ์ด
วิสการ์ดอ่ะ
คุ้มมากเลยนะ
ใช่แล้วเวลาเราไปซื้อแบรนด์เนมนะถ้าใช้บัตรที่ร่วมรายการของเขาอะเราได้ลดอีก 12% โอ้โหแบบคือเมื่อวานรู้สึกว่าฉลาดมากเป็นคนที่แบบฉลาดใช้เงินอะ
ถ้าใช้แต้มอ่ะใช้แต้มในบัตรเครดิตอ่ะ
บัตรเครดิตว่ะ
อ่ะลองคิดนะถ้าเราอะใช้เงินสดซื้ออะเราไม่ได้เลยนะ
รู้
แล้วอีกอย่างหนึ่งบัตรเครดิตอะมันดีเวลาเราไปกู้ไปอะไรเงี้ยธนาคารเขาเช็คเครดิตเราได้นะดีมากเลยนะเขาเลยบอกว่าการเป็นหนี้อะมันไม่ได้แย่ทุกคนแต่เราต้องเขาเรียกว่าอะไรอะหมุนเงินให้เป็นใช้เงินให้เป็นใช้หนี้ให้เป็นอย่าใช้อะไรเกินตัวโปรโมทให้ตอนนี้ใช้นี่อยู่
อืม
กูไม่ยอมเข้าใจปะ
มึงรู้ป่ะกูตดแตก
ไอ้บ้า ไอ้เจ๊ไม่ตดแตก เจ๊ตดแตก มาเร็วๆมาช่วยหน่อย
ได้แล้ว
อ่ะตอนเนี้ยเฮียกำลังมาถึงหัวข้อที่บิวอะเมื่อวานบิวไปช้อปปิ้งมาบิวรู้สึกบิวฉลาดนะเฮียมีบัตรเครดิตกี่ใบ
เยอะ
ถามจริงๆเฮียใช้บัตรเครดิตแทนเงินสดป่ะตอนนี้
ใช้ส่วนใหญ่ใช้นะ
เพราะว่าได้สิทธิพิเศษเยอะกว่า
เพราะว่ามันได้เงินมันได้คะแนนและคะแนนอ่ะ
ใช่เพราะว่าลูกค้าของเราวันนี้ก็
คะแนนเต็มเท่าไหร่
บัตร <laughs> ล้อเล่น
บางทีเฮียดูหนังฟรีอ่ะบางทีเฮียซื้อของรถ
หนังอะไรหนังฟรีนี่คือหนังอะไร
หนังกลางแปลงอ่ะ ทำไมอุ้ยจะเปลี่ยนอีกแล้วอ่ะ
ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ
ดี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 
คือกูถามจริงนะเรียกมาแล้วก็ตีกันเอาเร็วๆให้มันมีสาระหน่อยคลิปเนี้ย
ไม่ใช่จะบอกว่าเครดิตอ่ะร้านอาหารส่วนใหญ่อ่ะพอใช้บัตรเครดิตอ่ะปุ๊บมันได้ point พอได้ point เสร็จเดี๋ยวได้ลดบ้างได้คะแนนเพิ่มบ้างแล้วเอา point เนี่ยไปซื้อนู่นฟรีบ้างนี่นู่นนี่นั่นได้บ้าง
มันคุ้มกว่าใช้เงินสด
อย่างรองเท้าอย่างเงี้ยพูดยี่ห้อได้ป่ะ
ได้
FitFlop อย่างเงี้ยจาก1,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยไปซื้อเหลืออยู่700อย่างเงี้ยเพราะใช้บัตรเครดิตเขาเลยแค่มีวินัยในการใช้
ถูกต้องแต่ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนสมัครบัตรเครดิตนะใครที่แบบว่ารายได้ยังไม่ถึงหรือว่าอะไรเงี้ย
ไม่แต่บัตรเครดิตจะบอกว่าไม่ได้สมัครง่ายนะ
ไม่ได้สมัครง่าย
ไม่ได้สมัครง่ายแล้วกูยังสมัครไม่ได้เลย
อาจจะบอกว่าบัตรเครดิตอะที่บิวอะแนะนำเพราะว่าจริงๆบัตรเครดิตมันเป็นดาบสองคมนะ
ถูกต้อง
ถ้าใช้ไปในทางที่ดีคือดีนะ
ถ้ามีระเบียบนะจบเลยทุกอย่าง
จบเลย
ถ้ามาปุ๊บจ่ายมา
เราเนี่ยคือคนที่คุ้ม
ใช่เราคุ้มมากๆเลย
แต่ถ้าเราใช้แล้วเป็นหนี้เยอะๆไม่ยอมจ่ายไม่อะไร
ไม่ยอมจ่ายแบบใช้โดยที่ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยกูอยากได้นี่เว้ยแค่รูดก่อนเดี๋ยวสิ้นเดือน
ใช้ไม่รู้ตัวเช่น
กูซื้อโทรศัพท์ใหม่เดี๋ยว
คือส่วนใหญ่อะพวกร้านอะจะชอบแบบโปร 0% 0%แล้วเราก็จะรูดไปเรื่อยๆสุดท้ายเป็นหนี้
นั่นแหละ
สุดท้ายจ่ายไม่ไหวไง
จ่ายไม่ไหว
จ่ายไม่ไหว
พอจ่ายไม่ไหวปุ๊บเสียดอกเบี้ยผ่อนไม่ตรงเสียเครดิตโดนโทรทวงตามทุกวัน
นี่คือข้อเสียของการที่ไม่มีวินัย
โดนมาแล้วเหรอ
ทุกวันเมื่อก่อน สมัยก่อน
ขอเล่าประสบการณ์ตอนที่เฮียเป็นหนี้บัตรเครดิตได้ป่ะอยากรู้ไม่เคยเป็นมันเป็นยังไงวะ
เป็นไม่ต่ำกว่าอาทิตย์เอง
สินค้าอ้าว
ไม่ต่ำกว่าที่เขาเรียกเข้าคุกเลย
เป็นยังไง
เขาลากเข้าไปเลยเขาลากเข้าไปเลย
ซื้ออะไรวะตอนนั้นอะ
คือแบบผ่อนของแล้วผ่อนไม่ตรงเวลาเพราะไม่มีเงิน
สมมติว่าครบกำหนดจ่ายวันที่1แล้วเราไม่จ่ายอย่างเงี้ยวันที่4วันที่5เขาโทรมาแล้ว
โอ้โหมาตั้งแต่วันที่1เลย
เพราะว่าโทรมาว่า
ถามหน่อยวันนั้นอะ
1 2โทรเลย
ลืมหรือตั้งใจลืม
ลืมไม่ได้ลืมไม่มีจ่าย
หรอ
แล้ว
ไม่ใช่ไม่มีจ่ายคนเราจะมาเป็นประเภทนี้มีตังค์อยู่อีกนิดนึงว่ะวันที่2แล้วกันพอวันที่2ปุ๊บวันที่3เนี่ยไม่จ่ายช่างมันเถอะ
แต่ว่าแต่ก่อนนะเฮียเป็น
แต่มีเงิน
เฮียเป็นนักร้องเพราะว่ามันต้องหมุนเงินวันต่อวัน
นั่นแหละแล้วก็แบบว่าพอไม่จ่ายเขาโทรทวงเลย
ว่า
โอ้โทรแบบเขาชั้นเสียงไม่
ไม่แล้วเขาโทรมาพูดอย่างงี้
ฉันโทรมาเพื่อจะบอกว่ารักถึงเวลาที่ต้องจ่ายสัก
แม่ขอ
ก็บอกว่าเขาจะโทรมาทวงตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเลย
อยากรู้น้ำเสียงเป็นยังไงเวลาโทรอ่ะ
ก็ถ้าวันแรกๆก็จะดี
อยากรู้น้ำเสียงเวลาที่เขาทวงเงิน
วันแรกๆสมัยนั้นเลยนะสมัยนี้ไม่มีแล้วเพราะมันไม่เคยไม่ได้ยินเลยสมัยนี้รวยมา สมัยก่อนถ้าสมมติวันที่1ต้องจ่ายโทรมาเลยสวัสดีค่ะโทรจากบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยเสียงดีแต่ถ้าเกิดแบบเลยไป2-3 วันอะไรอย่างเงี้ย
บิวรู้ทำไมเสียงไม่ดีป่ะมันจะเป็นอีกหน่วยหนึ่งมันเป็นหน่วยทวงหนี้เป็นแบบเป็นแผนกทวงหนี้อ่ะ
เขาก็ไม่ได้ไม่ดีหรอก
กูรู้เพราะเพื่อนกูเคยทำอยู่
มันก็ไม่ใช่ไม่ดีแต่เสียงมันจะเข้มขึ้น
แต่มัน แต่เขาถูกเขาไม่ได้ผิด
เข้มขึ้นนี่เข้มยังไงครับ
คล้ายๆกาแฟเบอร์ดี้ มันจะเข้มแบบมันจะเข้มขึ้นอ่ะ มันจะแบบเสียงดุดันอ่ะ
ยังไงล่ะ
กดดันอ่ะเงี้ยก็ทำไม่ถูกมันกดดันอ่ะ
ลองให้ดูหน่อยลองให้
เหมือนเวลาเฮียคุยกับพี่บุ๊กอะยังไงอย่างนั้นอะ
ทำงาน
โอ้ยเหมือน
ไม่ทำงานไม่ว่านะ ถ้าไม่เล่นมุกนะทำไมไม่พูดอ่ะ
ทำไมไม่พูด เรียกทำไม
บิวบิวอีกเรื่องหนึ่งหมอม้าเป็นไรหน้า
ไม่นี่บัตรเครดิต นี่บัตรเครดิตแล้วมาเข้าเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้ยแม่กับพี่บุ๊กจะโดนไอ้นี่เยอะ บางวันอ่ะกูยืนแถวเนี้ยแล้วเขาถ่ายคลิปกับพี่บุ๊กแล้วพี่บุ๊กไม่เล่นมุกมาทำไมมาไม่ทำแบบเนี้ย
เฮ้ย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 พยายามจะทำให้คลิปตัวเองมีอะไรใช่ไหมไม่มีอะไรเลย ไม่มี
แล้วเวลาเจ๊เดินเข้าไปจะชอบมาก พี่บุ๊กอ่ะเขาจะรีบเอาไม้เลยนะบิวมาเร็วบิวมาเร็วเหมือนเขาแบบโดนขังเอาไว้อ่ะ
ตำแหน่งข้างเฮียถ้าใครไปนั่งอ่ะเหมือนรถฟอร์มูล่าวันอ่ะที่เข้าไปแล้วทุกคนจะมาเปลี่ยนล้ออ่ะ
พี่บุ๊กเร็วมาก แล้วเฮียจะบอกว่าอะไรวะหมาไปไหนอะเอามาเดี๋ยวมาแป๊บนึงแป๊บนึงแกจะทำตัวยุ่งยุ่ง
แล้วก็จะหายไปเลย
ไม่มีโอกาสให้พูดอ่ะที่โดนปักปั๊มทุกคนมันทำเป็นเรื่องสนุกสนาน
ขอพูดเหตุการณ์จริงขอพูด
ถ้ามาแบบนี้ผมจะมาทำไมครับ
อย่าฟังก่อน
ให้ผมได้แก้บ้าง
อ่ะจะบอกว่าเนี่ยเวลาบิวไปถ่ายกับพี่บุ๊กนะจะเป็นยังไงวะเสียบไม้ฮะเสียบไม้เสร็จปุ๊บจานช้อนมาทุกอย่างพร้อมเสร็จปุ๊บอารมณ์ดีเพราะว่าอะไรปะมีคนตบมุกแล้วชอบพูดว่าอะไรปะบิวมานี่มันดีจริงๆแล้วโหแม่บุ๊กนี่
พอแล้ว
พูดตบมุก
หายใจไม่ทันแล้ว
บุกเนี่ยชอบคนให้คนมากินฝีมือเขา แล้วเวลาคนมากินเนี่ยมันมีความสุข
รู้แล้วแต่เฮียชอบไปนี่ไงบอกไม่ทันมุก
พอแล้ว
อย่าทำให้มันดราม่าเฮียดีๆ
อย่าทำให้มันดราม่าปล่อยใจสบายๆดี
มันไม่มีอะไรฉันจะไม่ตีอย่างเงี้ย
ไม่มีใคร
เนี่ยสักเนี่ยสัก มันนิดนิดหน่อยหน่อยโอ้โห
เอาทำไมอ่ะเป็น
เฮ้ยเล่นกันดี
เป็นหนี้อะไรตอนนั้นน่ะ
เป็นหนี้ที่ผ่อนของไงอยากได้อ๋อนี่อย่างแรกเลยนี่
ผ่อน
สมัยก่อน
อันนี้เท่าไหร่
เดือนนี้เลย10,000 กว่าบาท
จริงปะเนี่ยนี่กี่ปี
อันนี้กับสีทอง2 อัน
กี่ปีแล้ว
ก่อนแต่งงาน
กับใคร
กับกิฟ
ๆเฮ้ยตู้เย็นกูพังไอ้บ้า
เฮ้ยเล่าต่อดิ
มึงเล่าอะไรบิวไม่ฟัง
บิวจะกินเจลลี่วิตามินผิวไปด้วย
เอาเหรอ งั้นฉันก็ต้องกินละสิปีหนึ่ง
แล้วพวกเธอกินแคลเซียมกันหรือยัง
ยัง
เช้า
ว้าว
พวกเธอกินแคลเซียมไม่ได้เจลลี่ไฮแคลเซียม
ไม่ไหว
เฮ้ยร้านเป็นชอบนะคุณส่วนผมเป็นชอบคุณมันง่ายไปเลย
อุ้ยน่ารักมากไปเอามาจากไหนมีทุกวันแม่บุ๊กเนี่ย
โทษนะโทษนะพี่บุ๊กสวัสดีค่ะ
หน้าเหมือนกันเหรอ
กลับมาที่นี่บัตรเครดิตก่อน
แล้วเดี๋ยวต่อไปเนี้ย
นาฬิกาเฮียยังไม่จบเลยมึง
ต่อไปเนี้ยในคลิปมันอะก็จะมีแต่เพลง
เกี่ยวจะนะแม่เกี่ยวจ้าจ้าแล้วก็เกี่ยวกับพี่บุ๊กพี่บุ๊กก็ทำไงเกี่ยวจะนะแม่เกี่ยวจ้าจ้า
แล้วหน้าแม่เกี่ยวจ้า ฝันไปเลยว่าจะทำยังไง
ให้เราอะพี่บุ๊กไม่ยอมเต้นมาเราต้องทำงานนะไม่ยอมเต้น
ที่เฮียเล่นเป็นสองคนอ่ะ
ไม่ 11แล้วยังไม่แต่งตัว
อ๋อ
อันนั้น งานอะไรงานอะไร
มันมีงานนี่งานหนึ่งที่แบบว่าให้เฮีย
ไลแมนเหรอ
พูดได้นะพูดได้
พูดได้ใช่ไหม
พูดได้พูดได้
ฉันต้องกลายเป็นไม้
เพลงนี้ของไลแมนใน TikTok
เขาให้พี่บุ๊กเล่นเป็นอีกคนหนึ่งแต่
เขาพูดเลยว่าให้บุ๊กเล่นอีกคนนึงให้เฮียเล่นอีกคนนึงบุ๊กบอกยังไงเขาไม่เล่นเล่นไม่ได้เขาเล่นไม่ได้จริงเขาไม่ได้เลยโทรไป cancel เขาเลยบอกว่างั้นคุณบาสก็เล่นเป็นสองคนสิคะ
หิวจนจะเป็นไม้ลูกฉันร้องไห้โฮหรือจะให้โมโหเธอถึงจะสั่งรักคงหิวมากแล้วล่ะสิใช่หิวสุดๆแล้วเธอ ไปสั่งไลน์แมนสิฉันทนไม่ไหว
แต่จะบอกว่า character ของใคร character มันแค่นั้นเองเขาเป็นอย่างนั้นไม่ได้จะให้มาเกี่ยวซะนะแม่อย่างนี้เขาทำ
ใช่ จ้าจ้าไม่ได้
character เขาเป็นอย่างนั้น
แล้วถ้าเกิดให้เฮียเกี่ยว
ให้เกี่ยวงี้เลย ไม่จะบอกว่าเมื่อก่อนสมัยก่อนเฮียทำงานร้องเพลงยังไม่ทำ YouTube นาฬิกา G-Shock เรือนนี้
G-Shock
เฮียซื้อมาสมัยเมื่อ ใช้มีบี3 ปีบุ๊ก
แล้วกิฟกี่ปี
5 ปีกิฟ6กิฟก่อน
ดีทำไมลูก
เมื่อสมัย5 ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้วเฮียซื้อตัวนี้เพิ่งออกมาใหม่เลยซื้ออันแรก10,000
อืม
กว่าบาทด้วยความโลภไม่อยากไม่มีเงินสดที่จะจ่ายเขามีแต่ไม่จ่ายอยากเก็บไว้แต่บัตรเครดิตเขาเขียนไว้เลยหน้าร้านเลย
อืม
ตอนนั้นเท่าไหร่เรือนเนี้ย
ว่า 10,000 กับ 500 จำได้
แล้วรูดบัตรผ่อนกี่เดือน
0% 10 เดือนเราก็เอาละหวานหมูละเดือนละ1,000เองโอ้
เดือนละพัน
เอ้ยต่อไปเท่าไหร่
โหตกวันละ 30ไม่พอ
เฮ้ยถูกมากนะผ่อนเดือนละพัน
3 วันต่อมาซื้ออีกเรือนหนึ่งสีเงินต้องมีสีทอง
อ่ะ
ไม่พอถัดไปอีกทิศหนึ่ง
เหมือนที่บาร์ต้องมี
ต้องมีนี่คือเป็นความโลภของเราเองนะคือแบบเราใส่ไปร้องเพลงไง
อ๋อแบบว่าเป็นเพราะเราถือไมค์
เฮ้ยมันซ้ำว่ะ มีสีทองแล้วได้สลับสักพักหนึ่งผ่านไปอีกทิศหนึ่งเป็นตัวสไปเดอร์แมน G-Shock อันนั้น limited เลย
มีเหรออยากเห็นอะ
25,000 เฮียซื้อมาวันเดียวเอาไปคืนเขา
คืนได้เหรอ
ถามพวก เผอิญตัวนั้นอ่ะมันเป็นรอย
มือหนึ่งนะ
มือหนึ่งแต่มันเป็นรอยขนแมวก็เลยเอาไปแย้งเขาแต่คืนเราไม่รับเลยพ่อเปลี่ยนได้คืนได้เขาพูดอย่างนี้เลยมานั่งคิดแล้วคำนวณแล้วตอนนั้นมี
แม่งเอา G-Shock ทีเดียวสาม
ตอนนั้นผ่อนรถ
G-Shock สามเดือน
ให้เงินเดือนแม่มันมีรายจ่ายเยอะส่งน้องให้ค่าห้อง ให้
ให้เข้าห้องเหรอ
อ้าว
อย่าพูดเรื่องนี้ไง
เท่าไหร่วะ
ตั้งแต่ปี 1ยันปี 4
โอ้ยไม่จริงถ้าปีหนึ่งถึงปีสี่ไม่จริง
มันให้แต่ไม่ได้ให้ทั้งหมด
เดี๋ยวเขาให้โบได้ยังไงวะ
ไม่มี
อุ้ยตายห่าแล้วโอ้ยกูเสียใจไอ้โบกู
โบจำได้โบจำ
เรื่องราว
ส่งตั้งแต่
ได้
ของเราอาจจะไม่เหมือนกัน
ไม่ถ้าทำอย่างนี้ไม่ต้องคุย
เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยไม่เข้าใครออกใครเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนี้โบไม่ต้องคุยกับเฮียไม่ต้องแม้แต่เอ่ย
เป็นคติว่าอดีตที่ผ่าน
เข้าบัญชี
ตั้งแต่ปี
ไปแล้ว
อะไรเข้า
สำหรับ
1
บัญชีอะไร
ครอบครัวอย่าขุดขึ้นมาอีกถ้าขุดขึ้นมาอีกปุ๊บมันก็จะทะเลาะกันแบบนี้จากเรื่องบัตรเครดิตสู่ปัญหาครอบครัวไม่ได้ทะเลาะกันนะอันนี้ปรับความเข้าใจกันเพื่อที่จะเข้าใจตรงกันบ้านเราไม่เคยทะเลาะกันเรื่องเงิน
กสิกรไม่รู้ว่าที่ กรุงศรีหรือกสิกรสักอย่างหนึ่ง โบ ให้เฮียจ่ายค่าห้องให้ตลอดถึงแต่มันจะไปปลายปี 4ก่อนที่โบจบเฮียจำได้โบบอกว่าไม่เอาแล้ว โบบอกโบเฮียไม่ต้องแล้วนะ
ถ้าไม่มากพอ ผ่อนเดือนละ 4,000 แล้วไงต่อเอาไปคืนเขาแล้วไงต่อสุดท้ายเหลือ2 เดือนอะ
สุดท้ายเหลือ2 เดือนก็เท่านั้นแหละ
2 เดือน
2 เดือนก็เตือนสติตัวเองนั่นแหละนั่นเตือนสติตัวเองว่า
โดนดอกเบี้ยเท่าไหร่วะ
ไม่โดนนะแต่หมายถึงว่าจะจ่ายช้าทุกเดือน
คือสมมติว่าเขาเลทได้5 วันกูก็จะเลท5 วัน
อย่างนั้นแหละ
สรุปแล้วเรื่องบัตรเครดิตของเราก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะทุกคนเป็นเรื่องของปัญหาครอบครัวแทนว่า เป็นคติประจำใจว่าถ้าอดีตผ่านไปแล้วไม่ต้องขุดขึ้นมาอีก
ถูกต้อง
จะทะเลาะกันแบบนี้
มันไม่ได้ทะเลาะไม่ทะเลาะมันอยากซึ้ง
แล้วเฮียทะเลาะกันปะ
ไม่ทะเลาะเฮียเสียใจที่มันจำไม่ได้
เฮียอย่ามาอย่างนี้
เฮีย
อย่าเปลี่ยนอารมณ์
มึงอย่ามาตึงแบบนี้นะขอตบที
มันจะตึงเลยทำไมอ่ะ
แต่เฮียพูดว่าไม่ได้ทะเลาะ
เฮ้ยกูดูไม่ได้ทะเลาะ
โอ้ยแล้วก็ทำเป็นออกไปโอ้โห
มันนัดกันด้วยวะ
แม่งบอกไม่ได้ทะเลาะกัน
ตั้งแต่ปีหนึ่ง
และนี่นะคะทุกคน
โบโบสึงใครฮะ
คือปัญหาครอบครัวที่เราต้องพบเจอแต่มีนึงนะรู้ไปแล้วได้อะไรวะอดีตมันผ่าน
แล้วได้อะไรมันจะขุดคุยอยู่นั่นแหละมันจะร้องไห้ถ้าปล่อยไป
คือเราทำให้ดูว่าถ้าขุดอดีตขึ้นมาจะเป็นแบบ
อุ้ย
แล้วพูดว่าไม่ได้ทะเลาะ
โบข้างหน้าเดี๋ยวที่ต้องรีวิว
อันนี้เรียกว่าทะเลาะกันปะ
ไม่ได้ทะเลาะ
อันนี้เขาเรียกว่าลำลึกชาติ
อ่ะไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่
นู่นนู่น
วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนี่เล่นกันน่ารักเล่นอะไรอ่ะ
พี่ตัวน่ารักมากเลยลูก
ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามเช้านี้แม่ทำอะไร ไว้เดี๋ยวเรามากินโอมากาเสะกันที่บ้านนะคะไปกันแล้วค่ะ